วันนี้นะคะนะจะพาไปจุดเช็คอินที่ต้องบอกว่าถ้าไปนิวยอร์กไม่ได้ไปที่เนี่ยถือว่าไปไม่ถึงนิวยอร์ก เรากำลังจะเดินทางจากฟิลาเดลเฟียเข้านิวยอร์กด้วยรถคันนี้ ขอพาดูก่อน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่มีในไทยอ่ะ
รถคันใหญ่มาก
ใหญ่มากให้ดู
คือมันเหมือนรถบ้าน
ข้างหน้ามันเหมือนรถกระบะ แต่เป็นกระบะที่โดนไฟฉายขยายส่วนของโดเรมอนอ่ะ แล้วมันจะบูดใหญ่ แล้วนี่ยี่ห้อรถอันนี้มันเป็นแบบกระทิงแกะแพะหรืออะไร
เป็นรูป เป็นรูปแพะปะเหมือนแพะแบบแพะเขา
นะ ส่วนใครอยากซื้อหวยก็เลขตามนี้ไม่รู้ถูกหรือเปล่า
Mary Brand
นะเดี๋ยวพาไปดูในรถกันค่ะว่าเป็นยังไง
เหมือนรถบัส
เหมือนรถโรงเรียน This is my driver for this trip.
Hi. My name is Raymond. Nice to meet everybody.
Oh, hi Raymond. Thank you so much for your drive.
You're welcome.
How many hours from Philadelphia to New York?
2.5 hours.
ช่วยนะ
Okay.
Yeah, usually take
ครับ2 ชั่วโมงครึ่ง
2.5.
โอเค งั้นระหว่างนี้นะคะ 2 ชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวนะจะเริ่มแต่งหน้าแต่งตัวกันแล้ว คลิปนี้นอกจากพาไปดูจุดเช็คอินแล้วนะคะ ก็จะพาไปดูแฟชั่นสวยๆ สวยหรือเปล่าไม่รู้ ที่นัทเตรียมมานะคะ แต่ละสถานที่ก็จะเปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆ เริ่มแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะสะบัดแปรงเดี๋ยวนี้จะแต่งหน้าบนรถกันนะคะ นี่คือเครื่องสำอางที่นัทพกมาเนาะ ก็กระเป๋าจาก Land of N ไม่มีขายแล้วนะคะ เพราะเจ๊งแล้ว กล่องขนตา Nisamanee แบรนด์ก็ ทำเสร็จหมดแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ขายสักทีเพราะรู้สึกว่าฟิล์มไม่มา <laughs> แล้วก็เซ็ตแปรงนะคะ อันนี้จะบอกว่าพกพาง่ายมาก และช่วงที่มานิวยอร์กตอนเนี้ยนะคะ ก็คือหน้าร้อนสิ่งสำคัญเลยก็ต้อง นี่กันแดด วันนี้นัทเลือกใช้เป็น Skintoo Daily Essential Watery Sun Gel SPF 50บวก PA ถึง 4 บวก และนี่คือ Product ใหม่ของ Skintoo นะคะ ก็ไม่พลาดที่จะต้องเอามาลองในทริปอเมริกานี้ เพราะต้องบอกเลยว่าช่วงที่นัทมาเนี่ยหน้าร้อนคือแดดก็คือสุดเหมือนกัน อากาศช่วงนี้ที่นัทมาก็จะอยู่ที่ 30 องศานะคะ ดังนั้นกันแดดที่นัทเลือกเนี่ยต้องทาแล้วสบายผิว วี insert สวยๆวี insert วี
นี่นะมันจะ insert ยังไงหนูอยู่บนรถนะนี่
challenge แต่งหน้าบนรถ
ไม่
ขายของบนรถ
เจ้าสวยได้ยังไงสั่นชับ
พูดอาจจะไม่สวยแต่สินค้าดีจริงแน่นอนค่ะ
โอ้ยตายห่า
นี่ อุ้ยแต่เนื้อเย็นมาก ด้วยความที่เป็นกันแดดเนื้อเจลนะคะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่น แต่เสียงดังนิดนึง ทาง่ายมากเลยอ่ะ คือเนื้อไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นคราบเป็นอะไรนะเกลี่ยๆวนๆไป ไม่ต้องกลัวปัญหาวอกลอย เพราะว่ามันไม่ได้เป็นกันแดดที่แบบเนื้อขาวอะด้วยความที่เป็นกันแดดเนื้อเจลอะก็เลยเกลี่ยง่าย แล้วก็รู้สึกเย็นสบายผิว เนี่ยเราดูสิข้างที่ทาแล้วอะก็ไม่วอกไม่ลอยด้วยนี่แต่นอกจากจะสามารถกันแดดได้สูงถึง SPF 50 บวกแล้วนะคะ ยังมีส่วนช่วยในการบำรุงด้วย เพราะแบรนด์ Skin 2 เนี่ยเขาเป็นตัวแม่เรื่องของสกินแคร์อยู่แล้ว เขาเลยต้องใส่ตัวบำรุงไม่ว่าจะเป็นไนอาซินาไมด์ชาเขียวใบบัวบก เซรามายส่วนผสมที่ลงตัวออกมาให้เป็นกันแดดเนื้อมอยเจอไรเซอร์แบบนี้ค่ะ หลอดเดียวไม่เหนียวเหนอะหนะเหมาะกับทุกสภาพผิว ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์พาราเบน ไม่อุดตัน คือน้าทำงานกับบัตทู Skin 2 มานานมาก เขาก็เกริ่นกันนั้นมาแบบหลายเดือนก่อนแล้วว่า พี่กำลังจะออกกันแดดตัวใหม่นะ ก็รอรอแต่นานมากเลยนะ เพราะว่ากว่าจะผ่านมาตรฐานการผลิตจากประเทศเกาหลีอ่ะคือพัฒนาสูตรแล้วพัฒนาสูตรอีก ซึ่งวันนี้launch แล้ว ส่วนตัวนั้นนะบอกเลยว่าคุ้มที่นัทรอรีวิวมาก ทาแล้วสบายผิวจริง ๆ สีไม่วอกไม่ลอยจริงๆนะสดๆ มืดมาก
ครับที่ มีผลต่อการซื้อขายน้ำมันอยู่ 7 บริษัท
เฮ้ย ฮะ
ไฟ TikTok เกิน
นะครับซึ่งว่า
ไฟนางงามไฟดารา
Seven Sister
ไฟอะไร
นะ
โอเค
ก็ไป
ครับก็จะมี
และคลิปนี้นอกจากพาไปดูจุดเช็คอินแล้วน่าจะพาไปดูแฟชั่นที่จะแต่งตัวในวันนี้ด้วย หน้าผมชุดต้องปังให้เข้ากับทุกโล พร้อมเผยเคล็ดลับนางฟ้าเทคนิคการถ่ายรูปสไตล์ Nisamanee
แต่ละเมืองนี้กฎหมายก็ไม่เหมือนกันเลย
ทาดา หน้าเสร็จแล้วนะคะ หลังจาก challenge แบบ
คือแต่ละเมืองเนี่ยเขา
คลิปทาทาก็ทำได้สำเร็จนะ
สามารถออกกฎหมายได้เอง
ผมค่ะลูกวิรวบเลยลูก
แต่ว่าภายใต้
มา
รัฐบาลกลางอีกทีหนึ่ง
วีเคค่ะ
นะครับ ตัว
รวบเพราะว่านี่
เบ็ดเสร็จรวมกันแล้วประมาณ 8.25%
วันนี้ผมเราจะเป็นแบบวัยรุ่นเมกา แบบว่า
แล้วนอกจากนี้เนี่ย
หัวแบบหยิกๆฟูๆ
วัยรุ่น 80
ถ้าท่านไปซื้อ
afro
บาง
ทาดาและนี่ก็คือลุคแรกของนัทนะคะ กับลุคสาวเมกันวัยรุ่นผมหยิกแบบ afro แล้วก็นี่แฟชั่นนี่นะใส่มาในลุคแรกก็คือ เสื้อเชิ้ตตัวนี้ทำมาจากผ้าไหมมัดหมี่ของไทย บอกเลยว่าเราต้อง represent ความเป็นไทยด้วย แล้วก็คู่กับ match crop bra สีขาวนี้จากใส่ใจนะคะ แล้วก็กระโปรงคุมโทนสีน้ำตาล ที่นัทมาในลุคสีน้ำตาลนี้นะคะ เพราะ location แรกของเราก็คือทาดาบรุกลินบริดจ์ค่ะ หรือว่าสะพานบรุกลิน เป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่เคยได้ชื่อว่ายาวที่สุดในโลก ระยะทางนะคะคือ 1.4 กิโลเมตร และเป็นหนึ่ง land mark ที่ไม่ว่าจะเป็นคนนิวยอร์กเอง หรือว่าคนต่างชาติ ตั้งแต่วัยเด็ก วัยรุ่นมาทำงาน แล้วก็ยันแบบว่าวัยผู้ใหญ่เลยอ่ะ ก็ต้องได้มาเช็คอินที่นี่ สะพานนี้นะคะ ใช้เวลาสร้างกว่า 14 ปี และตอนนี้นะคะมีอายุมากกว่า 156 ปีแล้วด้วย ที่ต้องมาเช็คอินที่นี่นะคะ เพราะว่าสะพานนี้มีการออกแบบสะพานที่สวยมากจุดประสงค์หลักๆของสะพานนี้คือการเชื่อมระหว่างฝั่งของบรุกลินกับแมนฮัตตันนะคะ แต่ปัจจุบันนี้นอกจากการใช้สัญจรแล้วเนี่ย ก็เป็น land mark ในการท่องเที่ยว มีร้านมาขายของเพื่อแบบประกอบอาชีพ หรือเป็นจุดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเช็คอินถ่ายรูปเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวด้วย
Again. Oh God, I like you. I do. I wanna be your friend, go shopping in a Benz. I like you. I do. I hate you when I land, can you fit me in your plans? I like you. I do. You want my friends and we walk up in Japan. I like you. I
นี่แล้วรูปภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
มาดูหน่อย
นี่
สวยมาก
ถ่ายหลบถ่ายอะไรแล้ว
คือคนเยอะมากแต่ว่าพี่วิถ่ายออกมาแบบไม่เห็นคนเลย
คนนิด ไม่คือเราต้องบอกว่า เราต้องรู้มุมว่าเอ้ยคนอะมันชอบเดินฝั่งไหน
เออเออ
เราก็บิดไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วดูว่าให้องค์ประกอบมันครบ
เออเออเออ
โอ้ยเลิศอ่ะ
เลิศอ่ะเก๋มากเจวีเจวีทำได้ดี
Oh, can I only I?
อ๋ อ
Yes, thank you so แกเขาบอกว่าขอถ่ายได้ไหมคุณเหมือนนางแบบเหมือนใน TikTok เลย
just เออ
100 ดอลลาร์
อ่ะ แกหลบเร็ว แกไปถ่ายหลังเขา
เออเออเขา snap snap ละเออเออเออ pose pose snap snap pose pose
Excuse sir, what's your name? Sorry.
Eager
Oh, nice to meet you. What's the
นี่ตรงนี้ยืนยืนยืนตรงนี้มา
this way?
เขาบอกแล้วยืนยืนยืนไป
God, I like you. I do. I wanna be your friend, go shopping in a Benz. I like you. I do.
เริ่มแล้ว คือฉันไม่ต้องเป็นตากล้องแล้ว เพราะว่า
เขาบอกว่าขอถ่าย
มีตากล้องมาขอ
แต่ตอนนี้ลุ้นว่าเลยหรือว่า เขาใจดีหรือว่าเขาจะคิดตังค์เดี๋ยวมาลุ้นกัน
เขาขอทุกคนเลยแสดงว่าเขาคิดตังค์ได้เลยอ่ะเขาถ่ายรูปเสียตังค์
นี่หรอเอาฉันว่าฉันสวยแบบเป็นนางแบบเขาเลยขอถ่าย เออ เอาเดี๋ยวมาลุ้นกัน It's so beautiful.
Oh, very beautiful.
Very beautiful.
Yeah.
เดี๋ยวนะ $20 ก็คือ
20 เหรียญ20 เหรียญสองคน
เหรียญละ
ก็หกคนละ600กว่าบาท
สรุปเราไม่ได้สวยเป็นนางแบบ แต่ว่า
เราไม่ได้เป็นนางแบบค่ะ
เป็นอาชีพเขา กูรู้ละ
อืม
เราไปเอากล้อง แล้วมายืนใส่คนเดียวแหละ
เราไม่ได้ถ่ายสวยแบบเขาว่าสิ หรือว่าถ่ายโบโบเบ้เบ้
เออ ถ่ายไปก่อน
5 ดอลลาร์มา
นักท่องเที่ยวเนี่ย พอเจอกล้องว่าถ่ายเสร็จเหมือนฉันเนี้ย จะไม่เอาก็เกรงใจเพราะแบบ
มีแค่คนไทยนั่นแหละ
เราก็รอเก็บเงินคนไทยนี่แหละ
$5 $5
แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่นะคะ แล้วก็เผื่อเพื่อนๆมาที่บรุกลินเนี่ย จะได้รู้ว่าเวลาตากล้องเข้ามาถ่าย
20 ดอลนะคะ
เขาไม่ได้พิศวาสเราอะ
ใช่20 ดอลนะคะ
เป็นไงคะกับสะพานบรุกลินบริดจ์สวยไหมทุกคนค่ะ ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อย แต่จะบอกว่ากว่าจะมาถึงตรงกลางสะพานบรุกลินบริดจ์เนี้ยนะคะ ซึ่งระยะทาง 1.4 กิโลเนี่ย จุดเริ่มต้นคือไกลมากแล้วคนเยอะมาก นอกจากแดดแรงคือลมแรง นัดวิกหลุด แกจับเร็ว
ไม่ใช่มันต้องเอาตะกร้านี้ออก
แกจับก่อนอายคน
คือหนังศีรษะมีปัญหาปะ
จับไว้ ทำให้มันดีๆ
เอาให้มันดีๆสีเนื้อมันหล่นไปอยู่นู่นแล้ว
ใช่แล้วคุณต้องมาใส่วิก ตอนที่คนเดินผ่านเนี่ย ดูเหมือนเดิมหรือยัง
เหมือนเดิมละ
เหมือนสิงโต
นาเนียตัวเดิม
ตัวเดิมนั่งแหละ
และนี่คือที่แรกค่ะ เวลามานิวยอร์กต้องมาเช็คอินที่นี่กับ Brooklyn Bridge หรือว่าสะพานบรุกลินนะคะ ซึ่งวันนี้รูปสวยมาก เป็นใจสุดๆ ท้องฟ้าคือเปิดแดดแรงฉ่ำแต่ก็ไม่กลัวเพราะว่า นี่ วันนี้นะทากันแดดของ Skintoo Daily Essential Watery Sun Gel ก็ดูดิ หน้าคือแบบยังเป๊ะอยู่ ไม่ไหล ไม่เยิ้มไม่วอก ไม่เทา รอดโว้เดี๋ยวไปดู location ที่2นะคะว่าเวลามานิวยอร์กเนี่ยต้องไปเช็คอินที่ไหน พร้อมกับอีกหนึ่งลุคของนั้นจะเปลี่ยนยังไง
พูดไปเลยว่าดัมโบ
เอามา
พูดไปเลยว่าดัมโบเราทำไมดัมโบ
โลที่ต่อนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ดัมโบค่ะ เฮ้ยดัมโบมันคือช้างหรืออะไร เดี๋ยวพาไปดู ทนาและที่ที่สองนะคะ ที่ต้องมาเช็คอิน ไม่งั้นถือว่าไม่ได้มานิวยอร์กนะคะ นั่นก็คือดัมโบ ดัมโบนี้นะคะ ย่อมาจากคำว่า Down Under Manhattan Bridge Overpass ค่ะ
โอ
ก็เลยเป็นชื่อย่อของคำว่าดัมโบซึ่งตอนแรกตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรเลย มันก็คือซอยซอยหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ใช่สะพานแรกที่เราไปถ่ายนะ เพราะสะพานแรกที่เราถ่ายคือนี่สะพาน
บรุกลินบริดจ์
บรุกลินบริดจ์สะพานที่คนเห็นตรงนี้เรียกว่าแมนฮัตตันบริดจ์ค่ะ ซึ่งตอนแรกมันก็ไม่ได้มีอะไรเลย มันก็อยู่อย่างเงี้ยของมันมานานมากแล้ว แต่ว่ามีศิลปินคนหนึ่งเนี่ยเขามาถ่ายมุมตรงนี้ แล้วคนก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าภาพที่ถ่ายมามันสวยมากในเรื่องของสถาปัตยกรรม ไม่ว่าจะเป็นแนวของตึกสีส้มนะคะ ที่มันนำสายตาไปสู่สะพานแมนฮัตตันบริดจ์แล้วก็ตัวสะพานที่มันเป็นสีฟ้าอมเขียวเนี่ยเป็นการจับคู่สีที่สวยมาก แล้วสังเกตดีๆนะ มันจะมีวงอยู่ใต้สะพานที่เราสามารถมองไปเห็นตึก Empire State ซึ่งเป็นตึกที่เคยได้ชื่อว่าสูงที่สุดในโลกด้วย มันเลยเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆกับ angle นี้ค่ะ แล้วนั่นแหละหลังจากนั้นก็เป็นไวรัลที่ทุกคนต้องมาถ่าย
Where were you in the morning, baby? You didn't leave your number for me. Left me without a warning, baby.
แดดแรงแบบนี้คือถ่ายรูปสวยมาก แต่ผิวจะเสียนะคะ ถ้าไม่ทากันแดด ดังนั้นอย่าลืม นี่กันแดดด้วย Skin 2 ค่ะ Skin 2 Daily Essential Watery Sun Gel ทาดาและโลที่3นะคะ ที่ต้องมาเช็คอินไม่งั้น ไม่ถึงนิวยอร์กก็คือนี่ย่านฮัดสันยาร์ดนี่ทั้งหมดนี้เลยเนี่ยเขาเรียกว่าย่านฮัดสันยาร์ดก็คือเป็นพื้นที่พัฒนาใหม่ของนิวยอร์กนะคะ อย่าง2โลแรกที่พาไปเนี่ยมันเป็นความคลาสสิกคืออยู่มานานละ เราก็มาในสถาปัตยกรรมในรูปแบบยุคใหม่บ้าง และที่เราจะเน้นวันนี้เลยคือทาดา ตึกวีโซนะคะ หรือว่าตึกรังผึ้งนั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง land mark ใหม่ New York ที่ทุกคนต้องแบบมาเช็คอินนะคะสวยมากเลยอะ มุมนี้ก็จะเห็นความล้ำความอนาคตดูดิ แล้วเป็นสีแบบ copper ทองแดงทองแดง สะท้อนถึงความโลกยุคใหม่ได้ดีมากเฮ้ยมันแบบโลกอนาคตอะ
แต่จะบอกว่าตึกนี้นะคะสูงมาก
พี่นาพูดโพสยาวๆไปเรื่อยๆนะ
แล้วพี่นัทตัวกระจ้อยหนึ่งเลยค่ะ ตัวเล็กกระจิตดิดเลยนะคะ วิธีการถ่ายก็จะเสยๆหน่อยนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ พี่นัทกระจัวกระจิ๋วหริวเท่านั้น เออ พี่วีเป็นโลนินมือนะคะ ถ่ายเหมือนถ่ายโลมินมือ เอ้ยโลมินมือเป็นไงวะ แดด เปรี้ยงเลย
ปึ้ม
โอ้แสงสวยจริง
ไปปึ้งแดดแค่ไหนก็ไม่
คือเคล็ดลับนางฟ้าในการถ่ายรูปสไตล์นิสาต้องมีแดด ถ้ามีแดดนะยังไงก็สวย แต่ว่าอย่าลืมทากันแดดด้วย
แต่สวยมาก
เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะตอนโดนแดดตรงนี้ดูดิ
สวยมากช็อตเนี้ย เออ เออ นึกว่าแบบถ่ายโฆษณากันแดดอะไรอย่างเงี้ย
How do you just walk away? So how do you?
เอาจริงนะ ทุกวันนี้สิ่งเดียวที่เครียดคืออะไรรู้ปะถ่าย YouTube เสร็จปุ๊บอ่ะถ่าย story ถ่าย story ต้องถ่าย TikTok เราห้ามใช้ฟุตซ้ำกันเพราะว่าเดี๋ยวคนดูแบบ
หน่อย
เหมือนดูถูกคนดูเพราะแบบอ้าวดู TikTok ดู story ก็เหมือนกันไม่ได้คือต้องถ่ายแยกแล้วมันแบบไหนจะอัพเทรดอีก ไหนจะเฟซส่วนตัว Facebook Page โอ๊ยดอก
เยอะ อ่ะ มา พี่นัทถ่ายค่ะ
เดินออกไปแล้วไปอยู่ตรงนั้นแล้วค่อยหันมา
ทุกครั้งที่มาอเมริกาหรือมายุโรปนะก็จะย้ำเสมอว่า แดดที่ฝั่งเนี้ย ไม่เหมือนแดดฝั่ง
บ้านเรา
บ้านเราจริง ๆ เพื่อนก็จะล้อแบบเวลานั้นลงว่าว้ายท้องฟ้าอเมริกาแดดอเมริกาไม่เหมือนบ้านเรา คือเพื่อนในที่หวีก็จะล้ออีนัทเวอร์พูดจริง ๆ มันไม่เหมือนเพราะแดดบ้านเรามันจะอีก feel นึง แต่แดดเนี้ยมันจะเหมือนความ
อืม
soft ความแบบทำให้ภาพฟุตทุกอย่างมันสวยไปหมด
เออ
แป๊บมาเลยจะให้เอง
น้องแนนก็เอาด้วยนะคะ
ไป
แล้วสีชุดน้องแนนคือ match กับตึกนี้มาก
เฮ้ยมา
ความยากคือเราต้องถ่ายโลที่มันเป็นแบบ public อะก็จะมีคนเดินผ่านตลอดก็ต้องรีบเล็งรีบอะไร และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ 3 จุดเช็คอินที่ถ้ามานิวยอร์กเราต้องแวะไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึง เพื่อนๆชอบที่ไหนกันบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นบรุกลินบริดจ์ความคลาสสิกสะพานไม้ที่เคยได้ชื่อว่ายาวที่สุดในโลก หรือว่าจะเป็นมุมถ่ายรูปเก๋ๆอย่างดัมโบค่ะ แล้วก็ที่นี่กับฮัดสันยาตึกวีเซลหรือว่าตึกรวงผึ้งนั่นเอง ชอบจุดไหนที่สุดก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามานะคะ แล้วหวังว่าวันนี้จะได้เคล็ดลับในการถ่ายรูปปังๆ ตามสไตล์ Nisamanee เนาะไม่ว่าจะองค์ประกอบในการจัดภาพ มุมการ pose ที่ทำให้เราดูแบบดูดีขึ้น และรวมถึงการถ่ายในที่สถานที่แบบต้องหลบคนเนี่ยนะมีเทคนิคยังไง และอีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะที่ทำให้ถ่ายรูป outdoor ได้แบบปังๆ ก็คือทาดา Skintoo Daily Essential Watery Sun Gel กันแดดตัวใหม่จาก Skintoo ที่ปกป้องผิวเราได้ถึง SPF 50 บวก PA 4 บวก กันแดดเนื้อเจลที่ไม่มีสีทาแล้วไม่วอกไม่ลอยไม่เทา แล้วหลอดใหญ่บิ๊กบึ้มมาก มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จากปกติ 1,195 เหลือเพียง 695 บาท ได้นวัตกรรมเทคโนโลยีขนาดนี้นั้นว่าคุ้มมาก สามารถซื้อได้ที่ Line @skin2 หรือทางเว็บไซต์ brush2shade2.com หรือว่าจะทาง Shopee Lazada TikTok คือมีครบเลย search ได้ตามนี้เลยค่ะ ออฟไลน์ก็มีถึง 4 สาขาด้วยกันเซ็นทรัลลาดพร้าว เทอร์มินอลพระราม 3 แฟชั่นไอแลนด์ และฟิวเจอร์พาร์ครังสิต และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กับ Nisa in USA ในรอบนี้ และคลิปหน้านะคะสำหรับ Nisa in USA นะจะลองออกเดทกับผู้ฝรั่ง <laughs> คือช่วงนี้โสดแล้วเราก็ต้องแบบลองตลาดใหม่ๆ target ใหม่ๆ เผื่อว่าสายฝอคือคำตอบ อย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ค่ะ